สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Nentis กับช่วง อาร์ เอส เอส News นะครับสำหรับตอนนี้ก็จะเป็นอีเวนต์ใหม่ล่าสุดที่กำลังจะเข้ามาของ Romancing Saga Reuniverse อีกแล้วนะครับสำหรับอีเวนต์ของรอบนี้ก็คืออีเวนต์ของ Saga Scarlet Grace ซึ่งถือว่าเป็นอีเวนต์ครั้งที่สองนะครับซึ่งวนกลับมาจากปีที่แล้ว แต่รอบนี้มาพร้อมกับตัวละครใหม่ทั้ง สาม ตัวนะครับ ได้แก่ อุลปิน่า เรโอนัน และอลิซาเบธนะครับ โดยผมจะแนะนำจากตัวละครตัวแรก อุลปิน่าก่อนนะครับ อุลปิน่าเป็นตัวละครสายดาบมือเดียวนะครับ เป็นตัวละคร เอส เอส และยังเป็นตัวละคร UDX ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นตัวจำกัดเวลา มีค่า status เมื่อเบรก ห้าสิบ ดังต่อไปนี้นะครับ บวก Attack บวก เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ บวกพลังป้องกันบวก ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ บวกความแม่นยำบวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บวก speed เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บวกค่าพลังเวทมนต์บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกค่าพลังป้องกันเวทมนต์ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บวกค่าพลังความรัก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ และบวกค่าพลังเสน่ห์บวก ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ และตัวละครอุลปิน่ามีท่าโจมตีดังต่อไปนี้นะครับ ท่าแรกเป็นท่า rank D cost ห้า ลดได้หนึ่งเหลือสี่ เป็นท่าฟันเป็นแถวนะครับ ท่าที่สองคือท่า Cross Break เป็นท่าฟัน rank S cost เก้า ลดได้สองเหลือเจ็ด นะครับ เป็นท่าฟันเป้าเดียว ท่าที่สามเป็นท่า rank A cost สิบสาม ลดได้สามเหลือสิบ เป็นท่าที่เมื่อโจมตีแล้วนะครับ จะสามารถสวนการโจมตีของศัตรูกลับมีผลหนึ่ง turn นะครับ และท่าที่สวนกลับจะเป็นท่า rank A เช่นกัน และเป็นการโจมตีประเภทฟันและแทงนะครับ ซึ่งมีผลเป็นแถวเช่นกันนะครับ อ่า ability ของตัวละครอุลปิน่านะครับ ท่าแรกก็เมื่อใช้ท่า cross break นะครับ ขณะใช้ท่าจะมีโอกาสที่จะออกท่าแรกนะครับ ท่าแรกของตัวละคร ซึ่งท่านี้จะออกผลเป็นแรงหนึ่ง และจะไม่แสดงผลเมื่อมีการใช้ Overdrive นะครับ ability ที่สอง เมื่อตัวละครโจมตีจะเพิ่ม เอช พี เล็กน้อยนะครับ และเช่นเดียวกันในขณะโจมตี หากทำการสังหารศัตรู หนึ่ง ตัวจะบวก บี พี เพิ่ม หนึ่ง นะครับ อัน ability ที่สาม ก็จะเป็น Tension Up ห้า เพิ่มพลังโจมตีสูงมากนะครับ จากอันนี้จากการดูข้อมูลของแอดนะครับ ก็เป็นตัวละครที่เป็นส่วนผสมระหว่างตัวละครคาตาลีน่าที่เพิ่งออกมาในช่วง หนึ่งจุดห้า ปีนะครับ ซึ่งจะมี ability ลักษณะที่ว่าเมื่อโจมตีแล้วจะมีท่าแถมนะครับ และผสมกับตัวละคร องค์หญิงสิงโตทองจากอีเวนท์ที่เมื่อ ที่อีเวนต์เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ ซึ่ง เอ่อ เมื่อโจมตีจะมีโอกาสสวนการโจมตีกลับแต่ของอุลปีน่านี้จะเป็นการหลบการโจมตีและสวนกลับ ซึ่งมีผลหนึ่ง turn เป็นการฟันและการแทงนะครับ ก็แล้วแต่ดุลยพินิจของผู้เล่นอีกครั้งว่าจะเป็นตัวละครที่เหมาะสมสำหรับผู้เล่นหรือไม่นะครับ ซึ่งตัวละครอุลปีน่านี้มีสไตล์ A นะครับ ออกมาแล้วสไตล์ A สไตล์ เอส เอส อีก สอง แล้วก็ตัวตัวใหม่นี้จะเป็น เอส เอส ตัวที่สามนะครับผม ซึ่งออกมาเป็นตัวที่สามแล้ว ซึ่งตัวเก่าจะเป็นร่างพรานะครับ ส่วนร่างนี้เป็นร่าง UDX นะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเอาท่าจากตัวละครตัวเก่า มาใช้กับร่างนี้ได้ ซึ่ง ร่างนี้ก็มีทั้ง Tension Up ห้า นะครับ แล้วก็บวกพลังโจมตีถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองพิเคราะห์พินิจพิเคราะห์ดูนะครับ จากการที่รีวิวของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวละครตัวต่อไปจะเป็นตัวละคร สายดาบใหญ่นะครับ ตัวละครตัวต่อไปจะเป็นตัวละครเลโอนันนะครับ เลโอนัน เป็นตัวละครดาบใหญ่นะครับ ซึ่งมีค่าเบรก ห้าสิบ ดังต่อไปนี้นะครับ บวก Attack บวก เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ บวกพลังป้องกันบวก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกความแม่นยำบวก ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บวก speed บวก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกพลังเวทบวก สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ บวกพลังป้องกันเวทบวก หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ บวกพลังความรักบวก สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บวกค่าเสน่ห์บวก สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยเลโอนันจะมีท่าทั้งหมด สาม ท่าดังต่อไปนี้ ท่าแรกเป็นท่าประเภททุบ นะครับ แรง B คอส ห้า ลดได้หนึ่งเหลือสี่ เป็นท่าทุบเป้าเดี่ยวนะครับ ท่าที่สองเป็นท่า แรง B นะครับ เป็นท่าฟันนะครับ คอส เจ็ด ลดได้สองเหลือห้า เป็นท่าฟันเป้าเดี่ยวนะครับ ส่วนท่าที่สามเป็นท่าแรง A มีผลเป็นฟันแล้วก็แทงรวมกันนะครับ คอส สิบสอง ลดได้สามเหลือเก้านะครับ เป็นท่าฟันและแทงเป็นแถวนะครับ Ability ของตัวละครจะมีดังต่อไปนี้นะครับ ท่าที่หนึ่งก็คือเมื่อ เอช พี เหลือศูนย์จะฟื้น เอช พี กลับมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีผลหนึ่งครั้ง ท่าที่สอง เมื่อเริ่มราวจะเพิ่มพลังโจมตีสูง ท่าที่สาม Tension Up สี่ คือเพิ่มพลังโจมตีสูงเมื่อโจมตีนะครับ โดยที่ตัวละครตัวนี้คุณสมบัติก็คือเมื่อถูกกำจัดหรือตายไปแล้วก็จะฟื้นขึ้นมาหนึ่งครั้งนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นแล้วท่าโจมตีก็จะเป็นท่าที่มีทุบแล้วก็ฟันรวมกันนะครับ ซึ่งมีประโยชน์สำหรับตัวละครสายฟันที่ปกติแล้วจะมีจะแพ้ทางสายสายทุบนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือมีท่าทุบเพิ่มขึ้นมาทำให้สามารถเอาชนะศัตรูที่เป็นตัวที่แพ้ทุบได้นะครับ เพราะส่วนใหญ่แล้วตัวละครที่ แพ้ทุบ จะกันฟันนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะทำให้ตัวละครตัวนี้มีความสมดุลที่สามารถจะกำจัดทั้งศัตรูสายฟันและศัตรูสายทุบได้นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ รีวิวตัวละครตัวสุดท้ายนะครับ ตัวละครตัวสุดท้ายก็คืออลิซาเบธนะครับ อลิซาเบธเป็นตัวละคร เอส เอส นะครับ ซึ่งเป็นตัวละครสายค้อน ซึ่งมาจากซาก้าสกาเลตเกตเช่นกันนะครับ โดยที่ตัวละครตัวนี้มีค่าสไตล์เลเวล ห้าสิบ ดังต่อไปนี้นะครับ Attack บวก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าพลังป้องกันบวก สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่าพลังความแม่นยำบวก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่า speed บวก หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่าพลังเวทบวก ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่าพลังป้องกันเวทบวก ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่าความรักบวก สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และค่าเสน่ห์บวก ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวละครอลิซาเบธจะมีท่าโจมตีดังต่อไปนี้นะครับ ท่าที่หนึ่งเป็นท่าทุบและมีธาตุไฟนะครับ rank C cost สี่ ลดได้หนึ่งเหลือสามนะครับ มีผลเมื่อโจมตีเป้าเดี่ยวนะครับ จะมีผลของท่าทุบแล้วก็ธาตุไฟและมีผลทำให้ศัตรูติด stun โอกาสน้อย ท่าที่สอง ท่า double hit เป็นท่าทุบ rank A cost แปด ลดได้สองเหลือหก เป็นท่าทุบเป้าเดี่ยว ท่าสุดท้ายเป็นท่า rank Triple S นะครับ เป็นท่าทุบ cost สิบห้า ลดได้สามเหลือสิบสอง โจมตีเป้าเดี่ยวและมีการติด stun ปานกลางนะครับ Ability ของตัวละครจะมีดังต่อไปนี้นะครับ ท่าแรก Power Charge สอง จะเพิ่ม บี พี สอง เมื่อเริ่มการต่อสู้ ท่าที่สอง Fry Pan Counter นะครับ คือเมื่อถูกโจมตีมีโอกาสสูงที่จะสวนกลับด้วยท่า Fry Pan ซึ่งเป็น ability เป็นท่าที่หนึ่งของตัวละครนะครับ ซึ่งมีโอกาสสูงแต่ rank ที่ออกจะเป็น rank หนึ่งเท่านั้นนะครับ อันดับที่สามก็คือ Tension Up สี่ เพิ่มพลังโจมตีสูงนะครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้จะเป็นตัวละครสายทุบนะครับ ที่มีมีท่าเคาน์เตอร์นะครับ เป็นตัวแรกและจะเป็นตัวละครที่มีท่า rank Triple S ที่สามารถออกได้ครั้งแรกใน wave แรกของการต่อสู้ทันทีนะครับ ก็เหมาะที่ถ้าเพื่อนๆอยากจะมีตัวละครสายทุบนะครับ ที่มีธาตุไฟด้วย แล้วก็เป็นตัวละครที่สามารถออกท่า rank Triple S ได้ในการโจมตีครั้งแรก ก็สามารถหามาใช้ได้เช่นกันนะครับ ต่อไปผมจะกล่าวถึงอีเวนท์ที่จะเข้ามาในสัปดาห์ถัดไปนะครับ โดยที่จะมี Countdown Quest นะครับ โดยเริ่มวันที่เดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อน วันที่ สิบเจ็ด นะครับ สิบแปด สิบเก้า แล้วก็ SaGa Scarlet Gate Event นะครับ จะเริ่มวันที่ ยี่สิบ เวลา สิบโมงเช้า นอกจากนั้นในเวลาตีสองของวันที่ ยี่สิบ ก็จะมีโรบินคัพนะครับ เช่นกัน นอกจากนั้นแล้ว Black Dojo ก็จะให้เหรียญถึง สอง เท่านะครับ ในช่วงเวลานั้นนะครับ แล้วก็จะมี Platina Pick Up GACHA นะครับ ซึ่งเป็น Pick Up ของตัวละคร สอง ตัวละครได้แก่อุลปิน่านะครับ ซึ่งเป็นพลาติน่าแล้วก็ตัวละครทาเลียนะครับ ซึ่ง สอง ตัวนี้อยู่ในปกติแล้วอยู่ใน Platina Gacha Ticket อยู่แล้วนะครับ แต่การถูก Pick Up ก็คือเมื่อเมื่อจะตู้นี้จะกดได้ หนึ่ง ครั้ง ตู้ละ หนึ่ง ครั้ง แล้วก็จะมีโอกาสออกเป็นตัวละครตามหน้าตู้นะครับ สอง ตู้นี้นะครับ อนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีอีเวนต์นะครับที่จะเข้ามาในวันที่ ยี่สิบ ก็คืออีเวนต์ปะทะกับสัตว์ประหลาดจากในเรื่องอในเกม Saga Scarlet Gate นะครับผม ซึ่งตัวบอสสามารถเล่นเล่นได้สูงสุดที่ เอช พี หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีการ drop ของ Collection นะครับ เพื่อสะสมแลกตัวละครซาซาชานะครับ ซึ่งเป็นตัวละครบอสจาก Scarlet Gate นะครับ เป็นตัวละครสไตล์ เอส เอส นะครับผม นอกจากนั้นแล้วยังมีของมากมายนะครับให้แลกเช่นเคยนะครับ อันได้แก่ potion สีแดงนะครับ ตั๋ว gacha ticket ตั๋วเดินเล่น รวมไปถึงอาวุธนะครับ แล้วก็ตัวอัปเกรดท่าไม้ตายแผนที่เข้าแผนที่แล้วก็จิ๊กซอว์ตัวละคร จะสำหรับ Saga Scarlet Gate นะครับ รวมไปถึงจิ๊กซอว์เงินด้วยนะครับ โดยที่หากเพื่อนๆต้องการอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับ ตัวละครที่จะได้รับโบนัส จะได้แก่ตัวละครจาก Saga Scarlet Gate นะครับ แล้วก็ตัวละครที่ใช้อาวุธประเภทค้อน รวมไปถึงตัวละครที่มีท่าธาตุไฟทั้งหมดนะครับ จะได้รับโบนัสที่จะ drop น้ำตานะครับ น้ำตาหยดน้ำตา แล้วก็กระทะ ซึ่งกระทะเป็นอาวุธประเภทค้อนนะครับ ที่ drop แต่จะจะต้องนำตัวละครที่ผมกล่าวเมื่อสักครู่นี้ลงในปาร์ตี้ด้วยนะครับ หนึ่งตัวละครเพียงหนึ่งตัวละครก็จะสามารถได้รับโบนัส item ตามที่ผมได้กล่าวเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็จะมีเหรียญซาชานะครับ ที่ drop ตาม อีเวนต์นะครับ ซึ่ง ถ้ามีคำว่า สาม เท่าอยู่ก็จะได้รับเหรียญเพิ่มขึ้นเป็น สาม เท่านะครับ นอกจากนั้นยังมีค่าประสบการณ์ status คูณ สอง และคูณ สาม ดังต่อไปนี้นะครับ ค่า status คูณคูณ สอง ตัวละครจาก Saga Scarlet Gate นะครับ และคูณ สาม ในอีเวนต์ สู้กับบอสนะครับ เป็น สาม เท่านะครับ ก็สามารถเอาตัวละครจาก Saga Scarlet Gate มาเก็บในอีเวนต์หรือจะเก็บที่ main story ก็ได้ และตัวละคร ที่เป็นใช้ค้อนนะครับ และตัวละครที่มีท่าประเภทธาตุไฟนะครับ ก็จะได้ค่าประสบการณ์ สอง เท่าจากในอีเวนต์ ปะทะกับบอส Saga Scarlet Gate แล้วก็ main story นะครับ ก็จะได้ตัวละครมีค่าประสบการณ์ สอง เท่า โดยที่ตัวละครซาชานะครับ ซาชาเป็นตัวละครสายคทานะครับ ซึ่งเเป็นตัวละครสายคทา ซึ่งเป็นบอสจาก Saga Scarlet Gate นะครับ แต่ว่าก็เป็นตัวแจกฟรีก็ดังนั้นก็จะค่า status ก็จะอยู่ที่กลางๆนะครับ โดยมี skin ดังต่อไปนี้นะครับ skin แรกเป็น skin ถ้า ฮิวนะครับ บี พี ใช้ บี พี สี่ ลดได้ หนึ่ง เหลือ สาม แล้วก็ใช้ แอล พี หนึ่ง ท่าที่ สอง จะเป็นท่าโจมตี rank E เป็นการโจมตีทั้งกลุ่มนะครับ cost ห้า ลดได้ หนึ่ง เหลือ สี่ นะครับ แล้วก็ท่าสุดท้ายเป็นท่า rank A นะครับ cost สิบหก ลดได้ สาม เหลือ สิบสาม นะครับ เป็นท่าธาตุน้ำทั้งหมด Ability ของตัวละครก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ ท่าที่ หนึ่ง ก็คือมีผล เมื่อใช้ ท่าประเภทฟื้นฟูจะได้รับผลสูงนะครับ ท่าที่ สอง เมื่อโจมตีธาตุน้ำเพิ่ม damage ปานกลาง แล้วก็ท่าที่ สาม Tension Up สาม เมื่อโจมตีเพิ่ม damage ปานกลางนะครับ ก็เป็นตัวละครที่สามารถ หามาใช้ได้ฟรีๆ โดยการเล่นอีเวนต์แล้วก็เก็บจิ๊กซอว์ตัวละครเพื่อแลกสไตล์ เอส เอส นอกจากนั้นแล้วยังสามารถเก็บเบรก ห้าสิบ ได้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมไปเก็บกันนะครับ ลำดับต่อไปข้อมูลเกี่ยวกับ Saga Scarlet Gate เดี๋ยวผมขอดูข้อมูลอีกนิดนึงนะครับ ก็ในอีเวนต์ Saga Scarlet Gate ก็จะมีอีเวนต์สู้กับบอสนะครับ นอกจากนั้นแล้ว ค่าของอาวุธนะครับ Fry Pan หรือถ้าภาษาไทยก็ เรียกว่าเป็นกระทะก็ว่างั้นก็ได้นะครับ Fry Pan นี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งใช้ตัวอักษรคาตาคานะแทนนะครับ ซึ่ง Fry Pan กระทะนะครับ จะมีค่าพลังโจมตี ยี่สิบเอ็ด แล้วก็บวก Attack บวก สอง แล้วก็ลบพลังแม่นยำ สอง แล้วก็บวกค่าความรัก หนึ่ง นะครับ ก็ ในช่วงวันที่ ยี่สิบ ก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันเพื่อรับของรางวัลมากมายนะครับ แล้วก็วันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบเก้า ก็จะมีเคาน์ดาวน์โบนัส ก็คือเริ่มจะมีเคาน์ดาวน์โบนัสตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็จะมีแจกเพชรอยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย เพชรนะครับ ยังไงก็อย่าลืมในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ และนี่คือทั้งหมดของข้อมูลสำหรับเกม Romancing Saga Reuniverse ในอีเวนต์ Saga Scarlet Grace ครบรอบวันวางจำหน่ายนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Nentis อาร์ เอส เอส Channel เพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆจากเกม Romancing Saga Reuniverse นะครับ สำหรับวันนี้ แอดเนนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย